บ้าไปแล้วจริงๆนะฮะคือตามปกติแล้วถ้าเกิดคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณไม่ได้มีเงินแบบเหลือเยอะแยะมากมายจนในที่สุดคุณอาจจะสามารถแสดงความสนใจในการที่จะเอาเศษตังค์ที่เหลือของงบประมาณแผ่นดินเอาไปใช้ในการซื้อทีมฟุตบอลอะไรเงี้ย หรือเอาเศษตังค์ที่เหลือของการใช้งบประมาณแผ่นดินในการเอาไปซื้อบริษัทเอกชนที่เขาต้องการที่จะระดมทุนอะไรแบบนี้มันไม่ได้มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปซื้อบริษัท ซึ่งเขาไม่มีปัญหาในการระดมทุน ที่เขามีกิจการมีฐานที่มั่นมี headquarter มีสำนักงานใหญ่ มีโรงงานอยู่ในประเทศของคุณอยู่แล้ว ยกเว้นซะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมในเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศชาติเนี่ยอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องไปถือหุ้นเอง แต่ว่าที่เป็นข่าวซึ่งผมต้องพาดหัวว่าบ้าไปแล้วเนี่ยก็เพราะว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไว้ใจผู้บริหารซึ่งเป็นคนเชื้อสายโดย DNA โดยชาติพันธุ์เนี่ยมีความเป็นเชื้อสายเลือดจีนคือเป็นคนซึ่งเป็นเชื้อสายเอเชีย และเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนรายใหญ่เนี่ยทำไมจะเป็นไม่ได้ อันนี้มันเป็นการเหยียดผิวหรือมันเป็นการเหยียดชาติพันธุ์หรือเปล่า หรือมันแค่เป็นการหาเรื่องคนจีนเฉพาะจีนในช่วงนี้เวลานี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าทัศนคตินี้ไม่ว่าจะเป็นจากทอมคอตตันสวชื่อดังของสหรัฐซึ่งเป็นทหารผ่านศึกมาจากอัฟกานิสถาน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติของทรัมป์เองในที่สุด วันนี้มาถึงจุดที่รัฐบาลสหรัฐทำในสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ควรแล้วก็ปกติไม่ทำเพราะฉะนั้นเป็นผู้บริหารบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตคอมพิวเตอร์ชิปชื่อดังอย่าง Intel เนี่ยปล่อยให้เป็นคนซึ่งเชื้อสายจีนมาบริหารไม่ได้ มันเป็นข้ออ้างให้รัฐบาลสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีคนนี้ ที่หาเสียงเข้ามาด้วยแพลตฟอร์มในการหาเสียงว่าจะประหยัดการใช้งบประมาณแผ่นดิน จะลดสงครามในต่างแดน ซึ่งใช้งบประมาณกระทรวงกลาโหมมากจนเกินไป หรือเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐไปขายกับประเทศอื่นๆ แล้วก็ไปปล่อยให้มีสงครามชั่วกัลปาวสาน Forever War ในหลายประเทศเนี่ยนะครับทรัมป์ปรากฏว่าได้ตัดสินใจที่จะไฟเขียวให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเอาเงินไปซื้อหุ้นของบริษัทเอกชน ซึ่งไม่สมควรที่จะเข้าไปซื้อ นี่เป็นข่าวใหญ่มากเลยในการพาดหัวในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เมื่อเช้าแล้วก็ New York Times ด้วยก็คือว่า US government เนี่ยจะ buy 10%นะครับ คือถ้าเราอยู่ในประเทศยากจนอยู่ในประเทศซึ่งกำลังพัฒนาแล้วต้องมีบริษัทเอกชน ซึ่งเป็นเรือธงนำยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีบริษัทที่เป็นปตทเป็น flagship company ของบริษัทน้ำมันประเทศไทยสัญชาติไทยอย่างเงี้ยการที่รัฐบาลถือหุ้น รัฐบาลของประเทศซึ่งไม่ได้มีบริษัทเอกชน ซึ่งมีศักยภาพเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจะต้องมีบริษัทเอกชน ซึ่งได้รับเม็ดเงินอุดหนุนจากภาครัฐอะไรแบบนี้หากเป็นเช่นนั้นการที่จะมี flagship carrier อย่างเช่นการบินไทยการที่จะมี flagship energy conglomerate อย่างปตทอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลถือหุ้นได้จำเป็นโดยที่อ้างว่ามันเป็น flagship company ของประเทศ อย่างไรก็ดีต่อให้เป็นโมเดลนั้นก็ไม่ได้เป็นโมเดลที่ ได้รับความนิยมนะฮะจากนักเศรษฐศาสตร์ที่มีความรู้ นักเศรษฐศาสตร์ที่มีความรู้เขามองว่าเอาจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ flagship company ของประเทศเนี่ยมันก็เป็นการเอื้อให้ธุรกิจมันผูกขาด แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยคือมันก็เป็น flagship ของประเทศ แต่ issue ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศซึ่งรัฐบาลไม่จำเป็นต้องเอาเงินภาษีประชาชน ไปสร้าง flagship เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศซึ่งมีความแข็งแกร่งระดับนี้ได้ เพราะว่ามี vibrant and very dynamic private sector บริษัทอย่าง Intel เนี่ยเขาไม่มีปัญหาในการระดมทุน เขาแค่มีปัญหาบังเอิญเพราะว่าประธานบริษัทเป็นคนเอเชีย แล้วทรัมป์ต้องการขับออก ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดตามที่เห็นในข่าวคือเปลี่ยนผู้ถือหุ้นสหรัฐอเมริกาจะเข้าไปซื้อ 10%ฮะคุณจะซื้อไปหาสวรรค์วิมานที่ไหน คือมันประสาทรับประทานนะฮะที่ประธานาธิบดีจะมีดำริให้รัฐบาลเนี่ยไปซื้อ Intel อ่ะคุณจะไปซื้อ Intel ทำไม มันก็ลงทุนเปิดโรงงานที่ฟีนิกซ์แอริโซนาอยู่แล้ว คุณจะเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยนะฮะไปใช้ในการซื้อบริษัทเอกชนเนี่ยซึ่งร่ำรวยมหาศาลทุกคนอยากถือหุ้น Intel มาระดมทุนเนี่ยเอาหุ้นมาขายในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยคนไทยทั้งประเทศแห่กันซื้อกันหมด คือรัฐบาลสหรัฐจะเอาเงินมาลงกับ Intel ไปเพื่ออะไรวะทำไมคุณไม่ nationalize ไปเลย คุณจะได้เป็นประเทศซึ่งปกครองในระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมอะทำไมคุณไม่ซื้อไปเลยทั้งหมด 100%นะยึดไปเลยแบบเวเนซุเอลายึดบริษัทน้ำมันนะ ผมไปไม่เป็นเลย เจอทรัมป์สั่งซื้อ Intel 10%คือเขากลัวว่าเดี๋ยว Intel จะผลิตชิปให้กองทัพ People's Liberation Army ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้แหละฮะคือแบบ คุณทำอย่างกับคุณสั่งบริษัทพวกนี้ไม่ได้ มันก็สั่งได้ทั้งนั้นนั่นแหละ คุณสั่งให้ Apple กลับมาเปิดโรงงาน คุณยังสั่งเลย คุณยังไม่ถือหุ้น คุณบีบให้ทิมคุกเนี่ยมาเปิดโรงงานผลิตคอมพิวเตอร์ ฉบับกระเป๋าหิ้ว MacBook AirBook Air Pro ชื่อบ้าบอคอแตกซ้ำวนไปวนมาจนเบื่อแล้ว คุณบังคับให้ Apple มาเปิดโรงงานเผลอๆรอบหน้าต้องผลิต iPhone ในสหรัฐเนี่ยคุณยังบังคับได้เลยด้วยอัตราภาษีบ้าบอคอแตก คุณจะเอาเงินภาษีประชาชนไปซื้อ Intel 10%ทำไม ที่ผมพูดทั้งหมดนี้นะฮะผมเชื่อว่ามันยังเป็นไปได้นะครับ ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนนะ คือมันไม่ควรจะมีข่าวเนี่ยเช้าเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาระบุเลยว่ารัฐบาลสหรัฐจะเข้าซื้อหุ้น 10%ในบริษัท Intel ภายในข้อตกลงกับผู้ผลิตชิปที่กำลังประสบกับปัญหาที่ถูกคุกคาม โดยประธานาธิบดีสหรัฐที่ต้องการเปลี่ยนผู้บริหาร คืออันนี้เป็นการแทรกแซงโดยที่เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐเรียกร้องให้ลิปบูตัน ผมอาจจะออกเสียงผิดเพราะว่าอาจจะเป็นภาษาจีนนะฮะลิปบูตันเนี่ยโดนเรียกร้องโดยประธานาธิบดีให้ลาออก ในข้อตกลงนี้ว่ากันว่า Intel จะรับเงินทุนประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สำหรับการก่อสร้างหรือการขยายโรงงานในสหรัฐ โดยรัฐบาลสหรัฐจะเข้าไปซื้อหุ้น Intel 9.9%รวมเป็นมูลค่า 8,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20 ดอลลาร์กับอีก 47 เซนต์ต่อหุ้น ซึ่งคิดว่าเป็นส่วนลดประมาณ 4 ดอลลาร์สหรัฐจากราคาปิดของหุ้น Intel เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาหุ้น Intel ปิดอยู่ที่ 24.8 ดอลลาร์สหรัฐในวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรียกว่าเป็นการซื้อโดยที่มี discount จากราคาปิดเมื่อวันศุกร์ การซื้อหุ้น Intel ปริมาณ 133.3 ล้านหุ้น จะดำเนินการโดยการใช้เงินช่วยเหลือที่ยังไม่ได้เบิกจ่ายจำนวน 5,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐตามกฎหมาย CHIPS Act ที่ออกมาในยุคของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนและอีก 3,200 ล้านดอลลาร์ที่สหรัฐมอบให้กับ Intel ภายใต้โครงการ Secure Enclave ซึ่งเกิดขึ้นในยุคไบเดนอีกเช่นกัน ในยุคไบเดนเนี่ยเขามีการอนุมัติงบประมาณทิ้งไว้ และเป็นการอนุมัติงบประมาณทิ้งไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในการช่วยบริษัท ในกฎหมายซึ่งมีชื่อว่า CHIPS Act คราวนี้ CHIPS Act เนี่ยเอาเงินซึ่งก็เป็นเงินภาษีงบประมาณแผ่นดินเอาไปใช้ในการให้ช่วยเหลือบริษัทเอกชน อย่างเช่น Intel แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ควรทำตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่ในกรณีของไบเดนเนี่ยเขาช่วยในแบบที่ไม่ได้ไปซื้อกิจการทำไมผมบอกว่าการไปซื้อกิจการมันไม่ควรก็เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลจะไปซื้อกิจการบริษัทเอกชน แต่ว่าทรัมป์เนี่ยมักจะมองในมุมของนักธุรกิจ และเขาดันคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจเองในฐานะประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นต้องให้รัฐบาลเนี่ยถือหุ้น เพราะมันดีสำหรับรัฐบาล การที่รัฐบาลถือหุ้นมันเป็นหลักแนวคิดของคอมมิวนิสต์ที่มองว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชน ทรัมป์ไปคิดว่ารัฐบาลเป็นตัวแทนประชาชน ก็เลยถือหุ้น Intel แม่งเลย รัฐบาลไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชน รัฐบาลคืออำนาจซึ่งมาคุกคามบริษัทเอกชน คุณไม่มีหน้าที่มาซื้อหุ้นบริษัทเอกชน คุณเข้ามาช่วยเหลือได้ ใช่ เสร็จแล้วคุณก็ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขให้คุณถือหุ้นถาวร นี่คุณมาถือหุ้นถาวรเลยจนกว่าคุณเลือกที่จะขาย เพื่อเปลี่ยน CEO ด้วยซ้ำไป หรือไม่หลังจากนี้คงไม่เปลี่ยน CEO แล้ว CEO ก็คือโดนปรับทัศนคติแล้วก็จะกลายเป็นคนของทรัมป์ CEO ก็จะบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนของสี ผมเป็นคนของพี่ทรัมป์คือทั้งหมดนี้มันเป็น relationship ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นนะไอ้ CHIPS Act เนี่ยมันมีเงินซึ่งให้ Intel เอาไปใช้ได้ ซึ่งก็ดี เพราะหน้าที่ของรัฐคือเอื้อบริษัทเอกชนที่สร้างคุณประโยชน์มากกว่ารัฐให้แก่ประชาชนในการสร้างงานและสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยี รัฐบาลมีหน้าที่เอาเงินของประชาชนนั่นแหละมาให้บริษัทเอกชน ไม่ใช่ไปถือหุ้นนะฮะให้ฮะเพื่อเอื้อฮะเพราะบริษัทเอกชนเนี่ยทำคุณงามความดีให้กับประชาชนมากไปกว่ารัฐฮะนี่ทรัมป์ดันคิดแบบคอมมิวนิสต์ให้รัฐเนี่ยมาถือหุ้นไปเลยแล้วทำไมคุณไม่ nationalize expropriate asset ไปเลยล่ะ คุณ nationalize ไปเลย แบบโมโดโรทำให้ฮูโกชาเวสภูมิอกภูมิใจเลยทำให้เชดีใจเลย ยึดไปเลย Intel คือประสาทรับประทานฮะทรัมป์ก็จะใช้วาทกรรมว่าโอ้ในยุคไบเดนเนี่ยเอาเงินมาใช้อย่างสิ้นเปลืองแถมไม่ได้ถือหุ้น คือทรัมป์เขาคิดไงว่าตอนที่บุกอิรักอ่ะต้องยึดบ่อน้ำมันด้วยเลย ไม่ใช่ปล่อยให้บริษัทเอกชนเข้าไปขุดเจาะน้ำมันกันเอง คือให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยยึดบ่อน้ำมัน เขาคิดแบบนี้ เขาคิดในไอเดียที่ต้อง nationalize asset มาเป็นของประเทศ เขาคิดแบบ mercantilistic เขาคิดแบบนักรบผสมนักการค้า แล้วก็ใช้รัฐเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน ให้มีการยึดทรัพย์สินมาเป็นของรัฐ แล้วอ้างว่าเมื่อเป็นของรัฐนั้นก็จะเป็นของประชาชน ซึ่งเลือกตัวผมมา ผมบอกแล้วทรัมป์เนี่ยเกิดผิดประเทศ คือถ้าเกิดในประเทศที่กำลังพัฒนาที่ใช้หลักการแบบนี้ แล้วก็อ้างว่าเป็นหลักการประชาธิปไตยระบบเศรษฐกิจเสรีนิยมเนี่ยเออได้ แล้วคุณก็สร้าง flagship company เยอะแยะมากมายเต็มบ้านเต็มเมือง ทรัมป์กล่าวอย่างข่มขู่ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เองว่าประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Intel ได้เดินเข้ามาพบตัวประธานาธิบดี เพราะว่าต้องการรักษางานของเขาไว้ฮาวเวิร์ด ลุตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งชอบเลียแข้งเลขาทรัมป์โพสต์ใน Twitter ว่าได้บรรลุข้อตกลงซึ่งเป็นธรรมต่อ Intel และยุติธรรมต่อประชาชนชาวอเมริกันแล้ว โอ้โอ้คือมันเป็นความใฝ่ฝันที่ต้องการเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่าก็ไปกดดันเขาจนเขายอมขายหุ้นให้เนี่ยการลงทุนใน Intel ในรอบนี้ถือว่าเป็นข้อตกลงซึ่งไม่ธรรมดาครั้งล่าสุดของรัฐบาลทรัมป์นะครับกับบริษัทเอกชนของสหรัฐ คือการคุกคามซึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ การที่ทรัมป์ไปคุกคาม NVIDIA เนี่ยด้วยการบีบให้ NVIDIA จ่ายส่วยนะเป็นการจ่ายส่วยโดยตรงให้กับรัฐบาลเลย 15%จากสัดส่วนรายได้ซึ่งได้จากการขายชิป H20 กับจีน ข้อตกลงอื่นซึ่งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็คือข้อตกลงที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในเหมืองแร่ขนาดเล็ก ซึ่งมีชื่อว่า MP Materials ที่เพิ่มกำลังการผลิตแม่เหล็กหายากหรือ Rare Earth Elements ที่รัฐบาลสหรัฐได้รับหุ้นทองคำเป็นหุ้นทองคำที่รัฐบาลสหรัฐได้ พร้อมสิทธิ์ยับยั้งสิทธิ์ veto power พิเศษในการประชุมผู้ถือหุ้นด้วย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่อนุญาตให้ Nippon Steel ของญี่ปุ่นเข้าไปซื้อกิจการของ US Steel เพราะฉะนั้นอเมริกาแทรกแซงในเรื่องของ Nippon Steel กับ US Steel นะครับทำให้รัฐบาลได้หุ้นทองคำพร้อมสิทธิ์ในการวีโต้ยับยั้งเรื่องสำคัญ นอกเหนือไปจากนั้นก็มีดีลซึ่งทำให้บริษัทรัฐบาลสหรัฐกระทรวงกลาโหมเองเข้าไปถือโดยตรง ในการได้ทรัพยากร Rare Earth บริษัทเหมืองแร่ MP Materials นะฮะ คือผู้นำซึ่งสไตล์เผด็จการหรือ autocrat ชอบใช้เงินภาษีประชาชนในการให้รัฐเนี่ยไปซื้อบริษัทเอกชนทั้งที่บริษัทเอกชนนั้นสามารถที่จะระดมทุนได้เองโดยที่ปราศจากการที่รัฐจะต้องเข้ามาช่วยเหลือ แล้วจริงๆแล้วบริษัทเอกชนซึ่งเขามีปัญหาเนี่ยเวลาเขามาขอให้รัฐช่วยเหลือเนี่ยรัฐก็มีหน้าที่ช่วยเหลือ ไม่ใช่ให้ล้มบนฟูก แต่ว่ามีหน้าที่ช่วยเหลือประคองให้บริษัทนั้นไม่เจ๊ง เพราะว่าเมื่อบริษัทไม่เจ๊งเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ เอาจริงๆ หลักการและเหตุผลในการอุ้มสถาบันการเงินในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในแต่ละรอบไม่ว่าจะเป็นวิกฤตซับไพรม์ยันวิกฤต 1997 Asian Financial Contagion ซึ่งเราได้เห็นซึ่งคนไทยเรียกว่าเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งหรือ 2540 เนี่ยหลักการเนี่ยนะฮะถ้าทำให้มันถูกต้องเนี่ยก็คืออุ้มเพื่อให้สถาบันการเงินอยู่รอดได้ เหมือนกับที่สหรัฐเขาอุ้มเพื่อให้บริษัทยานยนต์อยู่รอดได้ GM Chrysler Chrysler เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อใหม่ ซึ่งไม่มีใครเขาจำได้และสนใจนะฮะ GM Chrysler Ford อะไรพวกนี้ถ้าจะล้มในรัฐบาลสหรัฐก็มีหน้าที่อุ้มเพื่อไม่ให้ตาย ก็ถูกแล้ว แต่ไม่ใช่ถือหุ้นยาวชั่วกัลปาวสานทำตัวเป็นเหมือนเวเนซุเอลา